มานะอานีปีติชูใจ
มึงจะยิงฟันทำไมอะ ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
ใส่สิเนี่ยไปตกแป้งเลย พี่น้ำอายุขนาดนี้หาแฟนได้ละมั้ง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับผมกลับมาสู่ <laughs> SingtoPrachaya
หายไป
Channel อีกแล้ว ด้วยความที่มันก็ยังออกไปไหนมากไม่ได้ แล้วก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโทรเรียกพี่น้ำพี่เจนมา แล้วก็แบบว่ามาหาอะไรทำได้ครับ
น่ากลัวคำว่าหาอะไรทำมากเลยอะ
ไม่ไม่ไม่อยากรู้ไงด้วยความที่เรารู้จักกันมานานแล้ว บางทีมันก็ต้องทดสอบความสนิทกันหน่อย Challenge ของวันนี้ก็คืออ่า The Whisper Challenge
คือ
พี่น้ำต้องเคยเคยเล่นอยู่แล้วไอ้ที่หาหูฟังมาใส่แล้วก็ให้
อ่านปาก
ใช่ให้อ่านปาก
อืมระดับเราไม่ต้องอ่านปากหรอกแค่แบบสิง
พี่น้ำพี่น้ำ อ่าเอาง่ายๆอันเนี้ยพี่น้ำเดานะสิงพูดอะไรพี่น้ำ
พี่น้ำดูพี่เจนดิ
โอเคครับผมเพราะงั้นเราจะเล่นเอ่อ The Whisper Challenge กันนะครับผมใน Challenge นี้
ได้ยินไหม ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ ในสิ่งเราทดสอบ
พี่น้ำอายุขนาดนี้หาแฟนได้ละมั้ง
ไม่เหมือนแบบได้ยินว่ามีคนพูดอะแต่ไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรอะ
อ๋ออ๋อคำแรกสปาเกตตี้ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลพูดแล้วนี่พูดแล้วสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
อ๋อสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
ได้ยินเปล่าวะ ได้ยินน่ะได้ยินใช่ปะ
ฮะ
คำที่สองนะคำที่สองมานะนีปิติชูใจ มานะมานีปิติชูใจ
มาดินมังกร อะไรวะ
อ่านอ่านปากสิงนะมานะอานีปิติชูใจ
มึงจะยิงฟันทำไมอะ
มานะมานีปิติชูใจ
มานะ มานะ มานะมานี่ปิติชูใจ
นับปะ
เราไปมา
คำคำที่สามนะครับผม ไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม
มาดูซีรีส์ห้องน้องไหม
เกือบเกือบ
ไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม
ไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม
ละลำน้ำพริก ละลำน้ำพริก
แล้วใครจะรู้
ฟังยังไม่รู้เรื่องเลย
ละลำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
อะไรพี่น้ำวะ
ตำน้ำพริกละลายแม่น้
อะไรพี่ดาวไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเพลงหมด
อันที่สี่ ขอคนจริงจังไม่เล่น
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้โห ใครมันจะได้
เสง อันนี้เขาไม่เรียกอ่านปากอ่ะ
ขอคนจริงจังไม่เล่น
ไม่
โอ้โห
ก็ถ้าบอกให้อ่านปากอ่ะทำไมไม่ขยับปากอ่ะ
ตะโกนทำไม
ตะโกนทำไม
ตะโกนทำไม เอาเอาขยับปากนะ ขอ คนจริงใจไม่แล
คนนี้ไม่ไป อะไรวะ
ห้า
คนนี้ไม่ได้อ่ะคนนี้ไม่ไปเหรอ
ไม่ผ่านไอแอ
ไม่ผ่านไม่ได้อันนี้ไม่ได้
สี่จำได้ปะ
เดี๋ยวคำแรกเลยนะสปาเกตตี้ขี้เมา
สปสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
คำที่สองอ่ะ
มานะมานีปิติชูใจ
มานะมานีปิติชูใจ
ไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม
ไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหมอ่ะอีกอันเนี้ย
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ค่ะคำว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอ่ะเกมนี้คือให้อ่านปากแต่สิ่งที่สิ่งเรา
ตำน้ำก็น้ำ พริก
ไม่ได้
พริก
กูกูปิดปากด้วยนะ
เอ้ยไม่ได้
เอาอย่างอันนี้พร้อมยัง เอาแล้วดูนะใส เสลี่ยง มารับ
ใส่เสนียงไปตกแม่งเลย
ไอ้นี่เหมือนเค้ก
ใส
รัวๆเลย
ใสเสลี่ยงมารับแม่เลย
ใส่เสลียงใส่เสลียงไปรับแม่เลย
ใช่ มันแพ้ยังเนี่ย
แพ้แล้วแพ้แล้ว
แพ้แล้ว
คำที่สอง
นี่สิ่งแพ้แล้วนะนี่คำที่สองนะ พี่น้ำสวยมาก
พี่น้ำสวยปะ
ไม่ใช่ ผิดไปคำเดียวดูใหม่ พี่น้ำสวยมาก
พี่น้ำสวยมาก
โอ๊ย
ตอบว่าอะไรนะตอบว่าอะไร
พี่น้ำสวยมากตอบได้เพราะมันหลักฐานคาตาไง ใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
ลืม เดี๋ยวลืมว่ามันไม่ได้ยิน สามเหลี่ยม เมอร์บิวดา
ต่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า
มึงเห็นใช่ไหม
อ่านออก
อ้าวมึงได้ยิน มันได้ยินมันได้ยินอ่ะอย่ามา สักที
อย่ามา โดกธงคือเพลงกับเพลงโดกธง
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
เพลง
อย่ามา
ลืมเลยลืมคำเลย
อย่า อย่ามาอย่ามา จักเด็ก
อย่ามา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 กระแดะ
ไม่ใช่ อันนี้คำสุดท้ายนะคำที่ห้านะ <coughs> ฮัลโหล หมูสามชั้นโอ๊ยปากปากปาก
ฮัลโหลหมูสามชั้น
โอ๊ย
อุ้ย
มันได้ยินน่ะ คำแรกอะคำแรกคือคำนี้แต่สิ่งผิดไปคำเดียวคือสิ่งก็สลับไปมาจริงๆมันคือคำว่าใส่เสลี่ยงมารับแม่เลยอันเนี้ยสิ่งตอบไม่ได้ยากไงวะอย่ามาจักแย่
พูดงี้เหรอ
เออ
ตอนเห็นบ้านแล้วสิ่งผิดตรงไหนสิ่งสิ่งสิ่งอ่านเป็นคำว่าอย่ามากระแดะ
หุยสิ่งอันนี้ไม่มีทางทายถูกหรอก
อ่ะ
เขาสนุกของเขาอะไร เขาสนุกอยู่
อ่ะไปเก็บไว้แม่งเล่นอยู่คนเดียว
คือเขาสนุกมาก
สิงอ่ะนะอ่ะนะอ่านปากนะอ่านปากนะ วาตานาเบะไอโก มันเป็นศัพท์มันเป็นคำที่แบบไม่นั่นเลยอ่ะ อุ อุอุอุ
วางจานไว้ตรงไหนเหรอ
อันนี้ไม่มีทางทายถูกหรอกวา
วาง
วา
วาง
วา
วาง
วา อย่าไปบอกพี่เจ อย่า อย่ามาช่วยนะพูดตามวา
วาตานาเบะก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เก่ง
เก่งมาก ไม่จริงไม่จริงพี่เจนช่วย
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่พี่เจไม่ได้ชูเมื่อกี้
ไม่จริง
ตอนตอบเมื่อกี้
ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
พี่นามปีนี้อายุสี่สิบเท่าไหร่แล้วห้าสิบยัง ห้าสิบแล้วเนาะ
พูดแล้วเหรอ
ห้าสิบแล้วเนาะ น่าจะห้าสิบแล้วใกล้จะใกล้จะหกสิบแล้วเนาะจะเกษียณยัง
พูดยัง
อันนี้ไม่ได้ใส่หูฟังนะนี่หูตึง
พร้อมนะ สงสารแต่แม่ปลาบู
เอาเอาใหม่ดิ
สงสารแต่แม่ปลาบู
เจ็ด
อีกทีดิ
สงสารแต่แม่ปลาบู
สงสารแต่แม่ปะบู
เห็นป่ะ เขาไม่แกล้งแล้วได้อ่ะ สรุปก็คือเกมที่เราเล่นมาเมื่อกี้มันไม่มีคนชนะเราเสมอเสมอกันหมดอะไรอย่างนี้เราจะใช้เป็นการทำโทษแบบนี้นะครับผม
สิ่งจะรับโทษแทนพี่น้ำหมดเลย
ไม่มีทาง
ถูกพี่มึงนะ
ก็คือเราจะใช้วิธีการพี่น้ำเนี่ยไม่ต้องปั่นจิ้งหรีด
ใช่
รอร้อยเข็มอย่างเดียวแต่ว่าสิงห์เนี่ยปั่นจิ้งหรีด
ดังนั้นการตัดสินวันนี้คือใครที่ร้อยเข็มได้ก่อนจะเป็นผู้ชนะโดยแท้จริง
ใช
อ่า
่
โอเคพร้อมนะครับสามสองหนึ่งไป
หนึ่ง สองสามสี่
ห้า
โอเคจับเข็ม อ่ะสิงห์มาจับเข็มสิงห์มาจับเข็ม
ไหนเข็ม
โอเคเริ่มครับ
แป๊บหนึ่งไหนเข็ม
นี่เริ่ม นี่เริ่มแล้วใช่ป่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ยเริ่มมาเมื่อกี้ก็ปางตายเลย
ได้แล้วเหรอได้ พี่น้ำได้แล้ว
What? สำหรับใครที่มีเกมอะไรหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่อยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าแท็กมาพูดคุยกันได้ใน แฮชแท็ก singtoprachaya ในในใน Twitter นะครับผม
ทำไมตาลอยๆวะ
เพราะ ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม singtoprachaya กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมถ้าใครมีอะไรก็บอกกันได้นะครับเจอกันครับ
เย้ จบด้วยแหวนที่ฮานะโอเคคัดครับ